สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำตู้เก็บสารเคมีนะครับ ตู้ใบนี้ผมจะทำจากเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ขนาด หกหุน ขนาดตู้กว้างคูณยาวคูณสูง อยู่ที่ สี่สิบสองคูณสี่สิบสอง สูง หกสิบหก เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะตัดเหล็กตามที่เราต้องการนะครับ เหล็กที่ผมตัดก็จะมีสนิมบ้างนะครับ บางท่อนเพราะว่าเหล็กนี้ค่อนข้างที่จะตากฝนก็เลยทำให้เกิดสนิม อันนี้ก็คือตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีสนิมเยอะหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาขัดกัน ลูกนี้ก็คือลูกขัดสนิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใส่เครื่องเจียร์ครับ เวลาที่เราขัดสนิมนี่เครื่องเจียร์ก็จะมีความสั่นมากเลยครับ เพราะว่าตัวเจ้าลูกขัดสนิมนี่ก็คือมันจะทำให้เครื่องเจียร์สั่น เราต้องจับเครื่องเจียร์ให้แน่นครับ อย่าให้หลุดมือ แล้วก็ระวังเรื่องของสะเก็ดเส้นลวดที่ว่ามาจากลูกขัดนะครับ ระวังกระเด็นไปโดนแขนโดนหน้าเรานะครับ เราต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แว่นตาอันนี้ก็คือขัดสนิมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาท่อนที่ยาว สี่สิบสอง เซนมาตัดฉากมุม สี่สิบห้า องศา เพื่อที่จะมาประกอบเป็นส่วนฝาแล้วก็ส่วนโครงตู้ด้านบนนะครับ ตัดเสร็จแล้วครับ มุม สี่สิบห้า องศาสองข้างตัดเสร็จแล้วเราก็มาเจียรบคมนะครับ เพื่อที่เวลาประกอบงานก็จะประกอบเข้ามุม เก้าสิบ ได้ง่าย ประกอบโครงฝาครับ อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วผมก็จะเอาหัวเชื่อมไฟฟ้ามาแต้มมุมสี่มุม วันนี้ผมจะใช้ตู้เชื่อมเป็นตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับ หรือว่าตู้เชื่อมแบบใช้ธูป ขอเช็คหน่อยนะครับ ว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือเปล่า ใส่ตัวค้ำสองท่อนครับ เสร็จแล้วนะครับ โครงฝา เดี๋ยวเรามาประกอบโครงตู้กันครับ ก็จะขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือขนาด สี่สิบสองคูณสี่สิบสอง เซน ตัวนี้ก็คือประกอบขาตู้นะครับ ใส่คานด้านล่างครับ ส่วนด้านข้างผมก็จะใส่เหล็กค้ำสองตัวเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับฝา ใส่เหมือนกันทั้งสี่ข้างเลยครับ ส่วนตัวฐานรองฐานน้ำยาผมจะใช้เหล็กค้ำสามท่อนนะครับ เสร็จแล้วครับโครงตู้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาด สี่สิบสองคูณสี่สิบสอง เซน ความสูงอยู่ที่ หกสิบหก เซน เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมกันครับ เวลาที่เชื่อมนี้ผมจะไม่เชื่อมหมดทุกด้านนะครับ ก็คือผมจะเชื่อมแค่ด้านนอกและใน หรือว่าด้านเรียบนั่นเองครับ เพราะว่าตู้ใบนี้ก็รับน้ำหนักแค่ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโล ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมมุมด้านในแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมมุมด้านในแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตู้มีการบิดงอของเหล็ก เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมมุมแบบนี้ครับ ก็คือเชื่อมแค่ด้านนอกและใน วันนี้ผมจะใช้ลวดเชื่อมขนาด สองจุดหก มิลนะครับ แล้วก็ปรับไฟที่ หนึ่งร้อย เชื่อมเสร็จแล้วเราก็มาเจียแต่งรอยเชื่อมกันครับ เจียแต่งเสร็จแล้วนะครับ ทั้งโครงตู้แล้วก็ฝา เดี๋ยวเรามาทาสีกันครับ สีที่ผมใช้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ใช้ลูกกลิ้งขนาดเล็ก สี่ นิ้ว ใช้ลูกกลิ้งจะง่ายกว่าใช้แปรงครับ ก็คือเวลาทาก็จะเร็วกว่า แล้วก็สีที่ทาก็จะเรียบกว่าการใช้แปรงด้วย สีก็ทาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสีแห้งก่อน เดี๋ยวเรามาดูบานพับประตูแล้วก็สายยูหรือว่าห่วงสำหรับคล้องกุญแจล็อกตู้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสแตนเลสนะครับ ผมจะใช้สแตนเลส เป็นสแตนเลส flat bar ขนาดหนึ่งนิ้ว ผมจะเอามาพับแล้วก็เจาะรูประกบคู่กันสองชิ้น แล้วก็มีบานพับประตูขนาดสองนิ้ว สามตัว สีแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามายึดฝาใส่กับตู้กันครับ ผมจะขีดเส้นเพื่อแบ่งระยะของบานพับประตูนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ตำแหน่งที่เราจะใส่นะครับ ว่าเราจะใส่ตำแหน่งไหน ตัวนี้ก็คือเหล็กทำศูนย์นะครับ เราจะใช้ค้อนตีเพื่อให้เหล็กเป็นรอย เวลาที่เราเจาะสว่านก็จะเจาะง่าย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการใส่บานพับประตู เดี๋ยวเรามากลับข้างแล้วก็ใส่สายยูสำหรับคล้องลูกกุญแจนะครับ เราจะติดตั้งตรงกันข้ามกับบานพับประตูนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ คล้องกุญแจได้พอดี ตัวนี้ก็คือลูกยางรองขาโต๊ะนะครับ เราจะมาใส่ด้านล่างของขาตู้ ทั้งสี่ขา ทดลองเปิดฝาก็เปิดได้สะดวกครับ ไม่ฝืดไม่ขัด ตัวนี้จะเป็นถาดรองน้ำยานะครับ เราจะใส่ไว้ข้างในตู้ เป็นถาดสแตนเลสนะครับ ขนาด สามสิบหกคูณสามสิบหก สูงอยู่ที่ ห้า เซน ใส่เพื่อที่ป้องกันเวลาน้ำยาหกนะครับ ก็คือเวลาถ้าน้ำยาหกก็คือจะอยู่ในถาดนี้ ช่วยไม่ให้น้ำยาหกเลอะพื้นครับ ตัวนี้จะเป็นแกลลอนเปล่านะครับ ก็เอามาทดลองวางเป็นแกลลอนขนาด ยี่สิบ ลิตร ก็สามารถวางได้พอดีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตู้เก็บสารเคมี ขนาด สี่สิบสองคูณสี่สิบสอง เซน ความสูงอยู่ที่ หกสิบหก เซน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม